สวัสดีครับอาณาจักร จักไปไหนครับ
อีกเรื่องโรงเรียน
อาณาจักรจะไปโรงเรียนจ้าวันนี้เดินไปส่งอาณาจักรโรงเรียนกัน ไป มีคนไหม ไป สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้เราจะ ไปส่งอาณาจักรโรงเรียนด้วยกันจ้า บรรยากาศยังเย็นๆอยู่ ใส่เสื้อ หนาวอยู่ กำลังลงอัน ลีบ อาจารย์มาเลาะเขาเรียกลีบ ดูด้วยมีคนไหม เปิดชนเขานะ ไปไม่มี ไม่มีครับ อึ๊บ ไป โอ้มืดมากจ้ะแต่อยู่ในกล้องเพิ่นจะสว่างจ้ะ แต่ที่จริงแล้วข้างนอกมืดเด้อจ้ะ บรรยากาศยังมืดมืดอยู่ดูน้ำก่อนนะ ฮะ ไป ดูน้ำ ระวังถ้ามีน้ำอย่าเพิ่งไปนะ มีไหม เออไม่มีไป สงสัยเขามาทำแล้วไป ถ้ามีน้ำอยู่นี่เวลารถมาเพิ่นก็จะเหยียบใส่ รอให้เขาไปก่อน มาจ้ะ เรามาเดินไปส่งอาณาจักรพร้อมๆกัน กับบรรยากาศมืดๆ หนาวไหม หนาวไหมเอก หนาวไหม เย็นนิดหน่อยเนาะ จ้ะ เดินตามทางบรรยากาศตามทาง อยู่กับกาด้วยเด้อ แล้วบอกงัวด้วย ไฟนำทางยังบ่ปิดจ้ะ มันมืดแฮงยังบ่ปิดฟืนปิดไฟ ในสวนก็ยังมืดอยู่ มาทางนี้มาทางนี้ อืม จ้ะโรงเรียนอยู่ข้างหน้าเด้ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วครับวันนี้พามาส่งอาณาจักรกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าไม่มีอะไรมากมาย เรามาเดินมาส่งอาณาจักรโรงเรียนด้วยกันเฉยๆมีกะกาบอกมาเลยนะหลบโทษทีนิดหน่อย ถึงแล้วจ้ะโรงเรียนวิถึงโรงเรียนแล้วเราจะได้ปิดแล้วนะจ๊ะ คนเยอะจ้า คนเยอะถ่ายไม่ได้จ้ะ ถ่ายเด็กไม่ได้นะจักว่าบายส่งอาณาจักรกลับบ้านแล้วจ้า อาณาจักรเข้าโรงเรียนแต่มามองกลับบ้านมาแล้วจ้ะ ฝรั่งฝั่งโขงกลับมาแล้ว แป๊บเดียวจ้ะ บรรยากาศในบ้านเรา บรรยากาศหนาหนาวก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะบ่มีใบไม้ใบไหลหรอกนะกำลังฟังผมจ้ะเปิดดูจดหมายก่อน มีจดหมายไหมบ่มีจดหมายมีแต่โฆษณา เราจะขึ้นบ้านไปทำกับคงกับข้าวแล้วก็เข้าออฟฟิศเขาเลยจ้าบัดนี้คือขึ้นบ้านแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพาพ่อแม่พี่น้องเดินไปส่งอาณาจักรโรงเรียนด้วยกันจ้ามันบ่มีเห็ดเก็บบ่มีผักมีมีออกหน้าหนาวเขาก็จะวนเวียนแต่อยู่กับบ้านนี่แหละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าทำกับข้าวส่งอาณาจักรอยู่จังซี่ล่ะจ้ะ ก็บ่ค่อยมีหยังน่าเบิ่งเนาะจ้าเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ้า ฝากเบิ่งฝากแง้งให้แน่ รอดูเห็ดรอดูผักพุ่นละจ้า จะเข้าบ้านแล้วจ้าไปละจ้าบ๊ายบาย